สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2563 ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภนะคะ ดูโดยรวมเลยนะคะ ให้กับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึงวันที่ 15 มกราคมค่ะ วันที่ของเราเวงตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงให้กับคนจำนวนมากๆเลยนะคะ ที่เกิดราศีธนูนะคะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ หรือดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นำปรับไปใช้เนาะ อันไหนที่ดูแล้วใช่หรือตรงกับเรานะคะ ไหนที่ดูแล้วไม่ชอบไม่ใช่ก็ข้ามไปผ่านไปไม่ต้องซีเรียสนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงกันบ้างค่ะ ราศีธนูนะคะก็ถือว่าเป็นราศีที่สู้นะคะ หรืออดทนคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของบางคนล้มลุกคลุกคลานนะคะ หรือเจออะไรหนักๆนะคะผ่านมาก็เยอะนะคะในเดือนกันยายนเนี่ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าราศีธนูน่ะอะไรจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดนะคะ ความคิดของคุณมันจะเหมือนกับการปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางแล้วมันโล่งอะนะคะ แล้วอะไรดีๆมันก็จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ในช่วงกันยายนนี้ราศีธนูนะคะ อาจจะนะคะ มีอะไรที่แย่ๆแต่มันจะแลกด้วยอะไรที่ดีๆนะคะ อย่างเช่นนะคะ บางคนตกงานกระทันหันก็ไปสมัครงานก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ หรือบางคนนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะของเสียอะไรไปแต่ได้อะไรมานะคะ อย่างเช่น บางคนอาจจะ ขายรถนะคะ ได้เงินมานะคะ แล้วไปซื้อรถใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกับต้องแลกนะคะ ต้องแลกอะไรนะคะ ด้วยบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนได้เสียอะไรเก่าๆไปเพื่อได้อะไรใหม่ๆมานะคะ ทุกอย่างนะคะ ถ้าไม่เป็นเรื่องของความรักก็จะเป็นเรื่องการงานหรือไม่ก็ทั้งเรื่องสิ่งของบางคนขายบ้านนะคะ เก่าซื้อบ้านใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะ ในช่วงกันยายน แต่ว่าการเงินนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินก่อนแล้วกันนะคะ การเงินมีแนวโน้มที่จะได้เงินก้อนโชคลาภหรือเงินที่ รอคอยนะคะ นั่นแหละมันก็อาจจะส่งผลใครที่รอขายทรัพย์สินนะคะ อสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ไม่ว่าจะบ้านรถที่ดินนะคะ มีเกณฑ์ขายได้ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินนะคะ จากการขายนะทรัพย์สินหรือขายอะไรก็ได้นะคะ บางคนขาย เหมือนกับ ทำธุรกิจค้าขายอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่ขายมาออกไปนะคะเหมือนกับเงินคล่องมือนะคะขึ้นในช่วง กันยายนนี้แต่มันจะเด่นในเรื่องของการขายทรัพย์สินมากกว่านะคะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะคะเข้ามานะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะการเงินนะแล้วก็ในเรื่องของ การงานนะคะการงานนะคะบางคนอาจจะต้องทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะก็คือบางคนอะรายจ่ายเยอะนะคะรายรับน้อยก็เลยมองถึงขั้นแบบบางคนเริ่มอยากทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะใครที่มีงานประจำอยู่แล้วก็ไม่ได้แย่นะแต่เหมือนกับอยากทำงานเพิ่มนะคะหลายๆงานนะคะทำธุรกิจของตัวเองอย่างเช่นค้าขายออนไลน์นะคะหรือ เปิดร้านเล็กๆอะไรเงี้ยนะคะก็ได้นะคะเพราะว่าดูแล้วคุณมีแนวโน้มที่จะทำอะไรใหม่ๆอย่างกระทันหันนะคะแล้วได้อะไรใหม่ๆกระทันหันบางคนก็ ออกจากงานกระทันหันแล้วไปทำธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือได้งานใหม่ที่ดีกว่าอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะเพราะว่าดูแล้วมันมีอะไรที่ต้องแลกอะนะคะได้ เหมือนกับเสียของเก่าไปได้ของใหม่มาแม้กระทั่งเรื่องความรักนะคะต้องบอกนี้เรื่องความรักเช่นกันไม่ต้องไปเสียใจถ้าใครอกหักอย่างกระทันหันหรือเลิกลากับคู่มีเกณฑ์ได้เจอคนถูกใจอย่างกระทันหันนะคะได้เจอคู่แท้นะคะแน่นอนไม่ต้องเสียใจแล้วก็ดีกว่าเดิมด้วยนะคะบางคนอาจจะได้คู่ต่างชาตินะคะต่างแดนหรือแม้กระทั่ง ได้คู่ที่คอยช่วยเหลือนะคะจากที่ไม่รู้จักกันแต่เขา ยื่นมือเข้ามาช่วยอาจจะเจอกันโซเชียลก็ได้นะคะหรือเจอกัน การท่องเที่ยวต่างๆหรือแม้กระทั่งไปเจอ ผู้ใหญ่นะคะไปเจอเหมือนกับเราอาจจะไปการสังสรรค์ในวัน รวมญาตินะคะหรือในวันที่วันเกิดผู้ใหญ่หรือวันเกิดใครก็ได้เพื่อนฝูงก็ได้แล้วไปเจอกันอย่างเงี้ยนะคะถามว่าดีไหมนะคะดีนะคะมีกลิ่นไอนะคะพลังงานดีๆเข้ามาในเรื่องของความรักนะคะใครที่เสียใจนะคะอกหักมานะคะไม่ต้องเสียใจนะคะเสียใจได้แต่อย่าเสียใจนานนะคะเพราะว่าคุณจะมีแนวโน้มเจอคนดีๆนะคะเจอคนถูกใจแล้วก็คนที่จะคอยมา อยู่เคียงข้างคุณก็คือคนที่ดีกว่าเดิมแล้วกันนะคะเข้ามานะคะบางคนอาจจะเป็นคู่ เหมือนกับมาอุปถัมภ์ค้ำชูก็ได้นะคะคนโสดมีแนวโน้มดีๆนะคะอาจจะได้คู่ที่รวยนะคะร่ำรวยแล้วก็เป็นคู่ที่ไม่ได้ เหมือนกับ ไม่ได้แย่นะคะก็คือ จะเป็นคนที่ในลักษณะบางครั้งอาจจะเป็นคนที่ดูแล้วเหมือนเขาเคยมีครอบครัวมาแล้วเป็นม่ายพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะแต่เขามีฐานะดีนะคะถึงขั้นร่ำรวยนะคะคอยอาจจะเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็เหมือนกับอาจจะกลัวการผิดหวังต้องเลือกแบบบางคนเหมือนไม่อยากมีแฟนตอนนี้นะคะลองเปิดใจดูนะคะลองคบหากันดูนะคะคุณอาจ จะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามามากกว่าหนึ่งทางนะคะบางคนอาจจะดูรวยบางคนอาจจะดูหน้าตาดีแต่ฐานะไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับมันจะมีในลักษณะของแตกต่างบางคนเป็นม่ายมาบางคนโสดนะคะเนี่ยนะคะอาจจะต้องเลือกอะไรเงี้ยนะคะลักษณะนี้นะคะยังไงก็ดูไปก่อนก็ดีนะคะเพราะว่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเขาเข้ามาอย่างจริงจังนะคะในช่วงกันยายนนี้ธนูนะคะคนโสดแต่เราอาจจะต้องมีความลังเลใจนะคะเพราะอาจจะเข้ามามากกว่า1คนหรือเข้ามาพร้อมกัน2คนเนี่ยนะคะเราก็อาจจะตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใครดีคบใครดีอะไรเงี้ยพูดกับคนไหนดีนะคะลองศึกษาไปก่อนเนาะเพราะว่าเหมือนกับ จะเพิ่งเจอกันอะไรเงี้ยนะคะสำหรับคน ที่คบหากันอยู่บ้างนะคะที่เป็นแฟนกันคบหากันเนี่ยมันจะมีในลักษณะของไกลกันนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของ คบต่างชาติอยู่นะคะบางคนอาจจะเหมือนยังไม่ถึงขั้นที่ชัดเจนเท่าไหร่หรือเพิ่งคบกันไม่นานเนี่ยมันมีแนวโน้มที่คนรักของคุณจะเงียบหายไปนะคะแต่ถามว่าเขาจะกลับมาไหมเขาจะกลับมานะคะถ้าเงียบหายไปแล้วเขาจะกลับมาแต่ถ้ายังไม่เงียบเขาจะเงียบนะคะจะเป็นลักษณะนี้นะคะเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าช่วงนี้เหมือนเขาไม่ได้โฟกัสที่ความรักหรือไม่ได้โฟกัสที่คุณสักเท่าไหร่แต่เขาโฟกัสที่เรื่องการทำงานหรือ ไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่ได้รักคุณนะหรือเขาไม่ได้ใส่ใจแต่เขาเหมือนโฟกัสที่งานมากกว่าคำว่าคู่นะคะเพราะเหมือนเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะมีคู่ณตอนนี้แต่ก็คืออยากมีนั่นแหละนะคะแต่ว่าช่วงนี้ด้วยการงานคือ ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นต่างชาติหรือชาติเดียวกันหรือทำงานอยู่ที่เดียวกันนะคะหรือแม้กระทั่งคนไกลใกล้กันนะคะใกล้หรือไกลกันเนี่ยช่วงนี้อาจจะไม่มีเวลาให้คุณหรือแชทกันน้อยลงคุยกันน้อยลงเจอกันน้อยลงนะคะเพราะว่างานยุ่งนะคะหรือเขาอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่ต้องทำให้เสร็จนะคะหรือเดินทางไปทำงานนู่นนี่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วบางคู่เนี่ยก็อย่าคิดมากนะคะเพราะว่ามีการเหมือนจะเงียบหายไปโดยไม่รู้สาเหตุเดี๋ยวเขาก็จะติดต่อกลับมาเองนะคะในช่วงกันยายนนี้รู้สึกคนมีคู่คบหากันอยู่จะเป็นช่วงที่เหมือนกับ มีอะไรที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดนะคะก็คือการเงียบหายหรือการ นิ่งเฉยนะคะบางครั้งเราจะคิดว่าเขามีคนอื่นนะคะเขาอาจจะไม่มีหรอกนะคะเพราะว่าเขาอาจจะยุ่งในเรื่องของการงานเป็นหลักนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของคนที่แต่งงานกันแล้วบ้างนะคะ แต่งงานนะคะอยู่ด้วยกันนะคะช่วงนี้อาจจะแฟนอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะแต่อาจจะเป็นในลักษณะของ บางครั้งที่เราอาจจะไปว่าคาดหวังกับคู่หรือแฟนไว้แต่เราจะไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเขาอาจจะทำอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจเราหงุดหงิดนะคะอาจจะเป็นเราที่หงุดหงิดเองนะคะแต่ดูแล้วก็ยังไปต่อกันได้สวยๆยังไม่มีปัญหาอะไรใครที่ดีอยู่แล้วก็จะ เหมือนกับยังทรงๆไปได้เรื่อยๆนะคะก็ไม่ได้มีอะไรที่แย่แต่ถ้าบางคู่เหมือน งอนกันนิดๆหน่อยๆก็งอนอะไรเงี้ยมันจะเป็นช่วงที่เหมือนไม่ได้ดั่งใจนะคะคู่ไม่ได้ดั่งใจของเราเองนะคะแต่เขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นนะคะก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะแต่ว่าก็ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ดังใจหรืออยากทำอะไรคู่ก็อาจจะไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นช่วงลักษณะอย่างนั้นนะคะก็ถือว่าช่วงนี้อาจจะคุยกันน้อยลงก็ดีนะเพราะว่าดูแล้วคุยกันแล้วอาจจะไม่ได้คำตอบที่เราอยากได้นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้สำหรับคนที่มีคู่เนาะแต่ในสำหรับคนที่รอคอยในเรื่องของการบุตรมีเกณฑ์นะคะ ปลายเดือนนี้อาจจะมีข่าวดีเรื่องการมีบุตรนะคะหรือบางคนอาจจะมีในลักษณะของญาติพี่น้องมาอยู่ด้วยนะคะในเรื่องของลูกหลานนะโยกย้ายมาอยู่ด้วยก็ได้เช่นกันหรือบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลง ที่อยู่ใหม่นะคะหรือยกย้ายที่อยู่ใหม่ก็ได้เช่นกันในช่วงกันยายนนี้ของสำหรับคนที่ มีคู่ที่แต่งงานแล้วที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะพ่อแม่ลูกหรืออยู่ด้วยกัน แต่งงานแล้วเนี่ยมีเกณฑ์เหมือนกับอยากได้บ้านใหม่รถใหม่นู่นนี่นั่นหรือเปลี่ยนที่อยู่ใหม่นะคะสถานที่ใหม่อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ในส่วนของโชคลาภนะคะโชคลาภมีไหมในช่วง กันยายนนี้ก็มีนะคะโชคลาภอาจจะมาจากคนที่เป็นเพศชายนะคะไม่ว่าจะเป็นคนรักนะที่ถ้าคุณเป็นเพศหญิงเนาะหรือคนที่เป็นเพศที่3เกย์อะไรเงี้ยคู่รักให้โชคนะคะหรือ โชคลาภมาจาก เหมือนกับถ้าใครที่ เกิดอุบัติเหตุนะคะในช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นในลักษณะของ ตัวเราเองหรือไปเจอก็ได้นะคะป้ายทะเบียนนะคะป้ายทะเบียนรถนะคะหรือ เลขที่ห้องที่เราไปเยี่ยมก็ได้เราอาจจะไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาลเลขที่ห้องเลขที่บ้านอย่างเงี้ยให้โชคได้นะคะในช่วงกันยายนนี้ค่ะในเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพต้องระมัดระวังนะคะการเหมือนกับจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการเลือดตกยางออกนะคะมีดบาดมือนะคะหรือล้มหกล้มนู่นนี่นั่นนะจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะแต่รอบสัปดาห์นี้ก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะไม่ได้ร้ายแรงนะคะในเรื่องของโชคลาภเนาะโทษทีค่ะในเรื่องของสุขภาพนะคะจะมีเกณฑ์เหมือนกับ อุบัติเหตุนะคะอย่างไม่คาดคิดการหกล้มตกบันไดมีดบาดมือหรือการเหมือนกับไปโดนอะไรที่ คมๆนะคะจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะคะก็ราศีธนูก็จะประมาณนี้นะคะดวงประจำเดือนกันยายนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ